วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ เปิดโลกอวกาศไขความลับของดวงดาว ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางแห่งจักรวาลวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของดวงดาวที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลับที่ยังไม่ถูกค้นพบดวงดาวที่ไม่เพียงแต่เป็นจุดแสงเล็กๆบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแต่ยังเป็นแหล่งข้อมูลและประวัติศาสตร์ของจักรวาลที่รอการไขความลับ มนุษยชาติมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามาหลายพันปีเพื่อค้นหาความหมายและความรู้บางคนมองว่าเป็นที่พักพิงแห่งจิตวิญญาณบ้างก็เป็นที่มาของคำทำนายการค้นพบจักรวาลจึงเริ่มต้นจากการมองหาความหมายนี้ การพัฒนาเทคโนโลยีทำให้เราสามารถมองเห็นจักรวาลได้ชัดเจนขึ้นกล้องโทรทัศน์และยานอวกาศต่างช่วยให้เราเห็นรายละเอียดและทำความเข้าใจกับดวงดาวในวิถีทางที่เคยเป็นไปไม่ได้ ดวงอาทิตย์ของเราไม่เพียงแต่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับโลกแต่ยังเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจดวงดาวอื่นในจักรวาลแสงที่สาดส่องจากดวงอาทิตย์บอกเล่าเรื่องราวของการกำเนิดและความเปลี่ยนแปลงของดาว ดาวพฤหัสบดีดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีทั้งพายุหมุนและดวงจันทร์มากมายที่หมุนรอบมีการค้นพบว่าพื้นผิวของดวงจันทร์ยูโรปาอาจมีมหาสมุทรซ่อนอยู่ และอาจเป็นที่ตั้งของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ดาวเสาร์และวงแหวนอันงดงามเป็นจุดสนใจของนักวิทยาศาสตร์มานานหลายคนยังคงสงสัยถึงการเกิดขึ้นของวงแหวนและองค์ประกอบของมัน ซึ่งอาจบอกเล่าประวัติของจักรวาลที่น่าทึ่ง ดวงจันทร์ซึ่งเคยเป็นที่ใกล้ชิดที่สุดในจักรวาลของเราเป็นแหล่งของการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจถึงวิธีการเกิดของระบบสุริยะการกลับมาสำรวจดวงจันทร์อาจนำไปสู่การตั้งฐานวิจัยในอนาคต ดาวเคราะห์น้อยเล็กๆที่ดูไร้ค่าเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นเศษส่วนของการก่อตัวระบบสุริยะการศึกษาดาวเคราะห์น้อยช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจช่วงเวลาเริ่มต้นของระบบสุริยะ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมีหลายดวงที่อาจมีสภาพเหมาะกับการอยู่อาศัยการค้นพบดาวเคราะห์เหล่านี้สร้างความตื่นเต้นและเปิดโอกาสให้เราคิดถึงชีวิตนอกโลก ด้วยหลักฐานที่ได้รับจากดาวเคราะห์บางดวงการค้นหาสิ่งมีชีวิตในจักรวาลกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของการสำรวจอวกาศหลายคนเชื่อว่าเราอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลนี้ หลุมดำเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งพลังงานมหาศาลและความสามารถในการบิดเบือนกาลอวกาศ สร้างความประหลาดใจและความตื่นเต้นแก่ผู้ศึกษาจักรวาล กาแล็กซีเป็นแหล่งรวมดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ที่นับไม่ถ้วนกาแล็กซีต่างๆแสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของจักรวาลที่น่าทึ่งและการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์บิ๊กแบง ด้วยการค้นพบมิติใหม่และทฤษฎีต่างๆเราได้พบว่าจักรวาลอาจมีมิติมากกว่า 4 มิติความซับซ้อนนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยิ่งต้องขยายการศึกษา ภารกิจสำรวจอวกาศและการไขความลับของจักรวาลไม่เพียงแค่เป็นการค้นหาเพื่อความรู้แต่ยังเป็นเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการอยู่อาศัยและการดำรงชีวิตของมนุษยชาติในอนาคต จักรวาลอันกว้างใหญ่ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขโลกแห่งดวงดาวที่งดงามและลึกลับนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ค้นพบและทำความเข้าใจและมนุษย์ยังคงจะมองไปข้างหน้าสู่การเปิดเผยความลับของจักรวาลที่ไม่สิ้นสุด